สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีธนู ลัคนาธนูนะคะ ประจำช่วงวันที่ 1 ถึง 15 มกราคมปี 64 การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกดูได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คนโสดชาวธนูนะคะ จะเป็นยังไงกันบ้าง ในปีหน้านี้ Page of Wands King of Wands Temperance King of Swords มีแต่ไพ่บุคคลอะนะคะ ดาบ ไพ่ดาบ2 ไพ่ธาตุลม2 ธาตุไฟ2อ่ะ มีเกณฑ์ที่คุณจะได้มีการเปลี่ยนแปลงนะ คนโสดเนี่ย มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลง อาจจะได้รู้จักคนใหม่ๆ ผ่านจากการเปลี่ยนแปลงนี้ อาจจะเป็นการเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้ เดี๋ยวดูสักนิดนึงสิ ขยายความหน่อยว่ามัน มีใครเข้ามาไหม สำหรับชาวธนูเนี่ย เป็นเรื่องเก่า เป็นเรื่องเก่าๆ เป็นรักเก่าๆ บางคนเพิ่งเลิก หรือตัดสินใจเลิกลาเพิ่งจะโสดนะคะ ในช่วงปีใหม่ เปลี่ยนแฟนใหม่ แต่ว่าในด้านของคุณเนี่ย สถานการณ์มันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ มันมีแต่ความเศร้า มีแต่ความทุกข์ แล้วก็เสียใจที่เลิกลาหรือเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้น แล้วคนก็รู้สึกว่ายังไม่พร้อมกับการที่จะเริ่มกับความสัมพันธ์ใหม่ นะคะ ยังไม่โอเคในจุดนี้เนาะ คนที่เด่นจะเป็นชาวธาตุลมกับไฟนะ อย่างที่บอกนะคะ กุมเมถุนตุลนะคะ เมษสิงห์หรือธนูตัวคุณเอง ต่อไปค่ะ ขอดูคนคนนั้นหน่อย คนที่จากไปน่ะ หรือคุณเดินออกมาน่ะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง เขาน่าจะยังมีอิทธิพลต่อความคิดและความรู้สึกของคุณอยู่นั่นแหละ นะ Hermit Emperor แปดไม้เท้า Wheel of Fortune เขาพยายามเดินหน้านะ ครบยัง โอเค ครบแล้ว เขาพยายามเดินหน้า ไม่โฟกัสเรื่องความรักเหมือนกัน เขาเองก็เหมือน ก็อาจจะเจ็บนั่นแหละนะคะ เขามีการบล็อกกัน บล็อกคุณทางโซเชียล หรือไม่ก็บล็อกทางความรู้สึก เดี๋ยวเจอกันแต่ว่าไม่รู้จะคุยกันยังไง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คนคนนี้เขารู้สึกว่ามันจะต้องมีการ move on เขาจะไม่อยู่กับที่นะคะ ถึงแม้ว่าจะออกมาแล้วก็เถอะ แต่ว่าเขา move on ไปในเรื่องของการงาน เกี่ยวกับชีวิตของเขาดีกว่า เรื่องความรักขอพักไว้ก่อนเนาะ โอเค นี่เรามาดูความรู้สึกกันบ้าง ความรู้สึกของเขานะคะ เป็นยังไง <coughs> เขายังเป็นห่วงคุณอยู่ไหม ยังคิดถึงคุณอยู่หรือเปล่านะคะ 8ดาบ ยังคิดไม่ตกเกี่ยวกับคุณ แล้วก็ยังเจ็บปวดอยู่ด้วย10ดาบนะคะ King of Wands เอา 4เหรียญ 10ไม้เท้า เขายังแบกความรู้สึกเหล่านั้นนะคะ กับตัวเขาเองนะ เขายังกอดเก็บแล้วเขาก็ยังไม่ปล่อย เอาจริงๆเหมือนเขาจะเริ่มต้นชีวิตใหม่โดยการทำงานหรืออะไรก็ตามในชีวิตเขาที่มันไม่ใช่ความรัก แต่เขาก็ยังไม่ได้ปล่อยเรื่องราวของคุณและเขา หรือความสัมพันธ์ของเรานะ เขาก็ยังไม่ทิ้งมันไป เขายังกอดเก็บถึงแม้ว่าจะเสียใจยังไงก็เถอะนะคะ เขายังตัดใจไม่ได้ 100% เหมือนกัน ก็ต่างคนต่างเจ็บนะ โอเค แล้วตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขา 10ถ้วย Lovers Chariot Judgment อยากคุย ยังรักเขาอยู่ ยังเป็น10ถ้วย ยัง Lovers ยังอยากที่จะแบบมีการติดต่อหรือพูดคุยอะไรสักอย่างด้วยกันเนี่ยนะ 8ไม้เท้าตรงนี้นะคะ อยากให้มีการกลับมา อยากให้มีการง้อกันกลับมา ต่างคนก็อีกคนนึงก็รักมาก อีกคนนึงก็เจ็บมากนะคะ แล้วมันจะมีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาไหม เหมือนไม่ได้อ่านคนโสดเลยอะ เป็นคนโสดที่เพิ่งเลิกนะ โอกาสมีค่ะ มีโอกาสที่จะได้กลับมานะ พี่น็อตบอก อาจจะได้คุย เป็นการคุยมากกว่า ถ้าบล็อกกันอยู่ก็มีเกณฑ์ที่เขาอาจจะ unblock หรืออาจจะเป็นเราที่ unblock เขานะคะ ได้กลับมาคุย แต่ว่าไม่ได้บอกว่ากลับมาคบนะ มันจะเป็นลักษณะของการคุยซะมากกว่าเนาะ โอเค ต่อไปค่ะ ดูบทสรุปเลย คนโสดนะคะ คนโสด บทสรุป ชาวธนู 4ดาบ ยังนิ่ง ความสัมพันธ์ ความรักยังไม่เด่นนะคะ จะเด่นเรื่องของงาน คนใหม่ๆที่เข้ามาจะเข้ามาในลักษณะของความเป็นเพื่อนมากกว่า เพราะตัวคุณเองเนี่ยยังกอดเก็บตัวเอง กอดเก็บความโสด กอดเก็บอดีตอยู่ในใจ ดังนั้นก็เลยให้เขาเป็นในลักษณะของ1เหรียญ เหรียญเหมือนเป็นความมั่นคง เหมือนเป็นความแบบความ feeling ดีๆ ในลักษณะของความเป็นเพื่อนมากกว่าได้เป็นเรื่องราวของความรักนะคะ ขอเพียงความเข้าใจ ว่าฉันยังไม่ได้ลืมเขานะ คืนดีกันนะ เนี่ย คืนดีกันนะ มันเป็นสัญญาณแล้วคุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะ ที่จะได้คุยหรือปรับความเข้าใจกับคนเก่าที่เพิ่งเลิกกันไปนะคะ คู่กัน ให้ความรักล่ะ Pay attention to the red flag นะคะ Separation คนที่จากกันไป True Love มันมีสัญญาณว่าคนที่จากกันไปหรือเลิกลากันไปเนี่ยเป็นสัญญาณของรักแท้ ดังนั้นถ้ามันเป็นรักแท้ตัดยังไงก็ตัดไม่ขาดยังไงก็ต้องวนกลับมาอยู่ดีนะคะ แต่อยู่ที่ว่า โอกาสเนี่ยมันไม่ได้ มีทุกครั้งนึกออกไหม ในเมื่อมันมีโอกาสเราก็ต้องทำโอกาสนั้นให้มันดีที่สุด ให้มันออกมาดีที่สุด รักให้ดีที่สุด ดูแลคนที่เรารักให้ดีที่สุดเหมือนกันนะ โอเคค่ะ คนโสดก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ คนมีคู่ฝั่งคุณนะคะ High Priestess King of Swords Devil มีความลับในเรื่องของบุคคลที่3 มีเรื่องของการเพิกเฉย หรือรู้สึกว่ามีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คนที่มาเด่นๆเลยจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ กุมเมถุนหรือตุลนะคะ ระวังความลับจะถูกเปิดเผย หรือคนที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาใหม่นะ ไม่ใช่หมายถึงว่าคนรักที่คุณมีอยู่แล้วนะ คนที่เข้ามาใหม่เนี่ย อาจจะเข้ามาด้วยความที่ ต้องการอะไรบางอย่างจากคุณเป็นผลประโยชน์หรืออะไรก็ตามนะ แต่มันจะกลายไปเป็น รักสามเศร้าได้นะคะสำหรับคนมีคู่ธนูนะ ทีนี้ดูคนรักสิ สถานการณ์คนรักของคุณเป็นยังไง ไพ่สลับกันได้เด้อ บางทีขี้เกียจพูดเหมือนกันนะ มัน <laughs> ต้องพูดทุกคลิปเลยอะ The Star นะคะ 2ไม้เท้า 5ถ้วย Page of Cup Empress ดูแล้วเนี่ย ฝั่งเขาคนรักของคุณน่าจะยังไม่ได้รู้เรื่องนี้หรอก นะคะ ไม่ได้รู้เรื่องที่ว่ามันมีรักสามเศร้าเข้ามา แต่เขาก็มีตะกิดตะกิดใจอยู่นิดนึง เพราะว่าดูเหมือนเขาเอง5ถ้วยอะ คือ เขามัวแต่จมแล้วก็รู้สึกถึงอะไรบางอย่าง ที่มันเหมือนคล้ายๆเซนส์ ในความสัมพันธ์ที่มันไม่โอเค หรือคุณตัวเขาเองเนี่ยรู้สึกว่าคุณไม่ค่อยที่จะใส่ใจ อย่างที่บอกว่ามันมีความเบื่อหน่ายเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นึกออกไหมที่พูดไปก่อนหน้านี้นะคะ และมันก็มี5ถ้วยขึ้นมาจะเป็นไปในเรื่องของอย่างที่บอกนะคะ เขาไม่ค่อยที่จะใส่ใจดูแล คุณไม่ค่อยที่จะใส่ใจดูแลเขาเหมือนอย่างที่ผ่านมาอะไรอย่างเงี้ยนั่นเกิดความน้อยใจอะไรขึ้นนะคะ The Star ตัวเขาพยายามที่จะเข้าใจในตัวคุณ บางคนในที่นี้เป็นความรักที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนหรืออยู่ไกลกัน นะคะ เป็นต่างชาติก็เป็นไปได้ในบางคนนะ บอกเลยว่า โอ้ยน่าสงสารอะ ไพ่เซตตรงเนี้ย คนที่จะเป็นเซตเนี้ยค่อนข้างน่าสงสารเลยแหละนะพยายามที่จะเข้าใจพยายามที่จะปรับตัวทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้ไม่ดีฉันจะปรับให้มันดีขึ้นถึงแม้ว่าภายในจะรู้สึกว่ามันเหนื่อย และเหงาแล้วก็เศร้าแล้วก็เซ็งแค่ไหนก็ตามนะคะโอเคต่อมาเรามาดูความรู้สึก เอาความรู้สึกไหนดีอะบุคคลที่3ก่อนไหม ดูความรู้สึกบุคคลที่3สิ ว่ามันรู้สึกยังไงทำไมถึงเข้ามาแบบนี้ มาดูสิ ความรู้สึกบุคคลที่3ที่มีต่อคุณนะ3ถ้วยเขาสนุกสนานอะเขาสนุกอะ3ถ้วยอะคือความลันลานะคะความลันลาความแบบ สนุกสนาน8เหรียญ King of Cups จะเป็นคนที่ทำงานนะคะหรือเกี่ยวกับงานที่เขาทำที่คุณทำนั่นแหละ นะคนนี้รู้สึกยังไงอย่างที่บอกก็สนุกสนุกไม่ได้แบบว่าไม่ได้ทุกข์ร้อนอะไรประมาณว่าไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยเกือบหลุดคำหยาบ นะคะ ไม่ได้รู้สึกผิดอะไรเลยทั้งนั้น ฉันมีความสุขแบบนี้ฉันจะไปแบบนี้แหละฉันไม่สนอะไรทั้งนั้นเดินหน้าด้วยซ้ำแปดเหรียญนะคะ แล้วตัวคุณรู้สึกยังไงอะเขา เผื่อไพ่สลับ โอ้ย Lovers หลงไว้เนี่ยไม่ใช่รักละ มันคือความหลงละ7เหรียญดูไปเรื่อยๆแต่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ย2จิต2ใจคุณเห็นไหม2ดาบ2เหรียญ คือ2จิต2ใจ ยังไม่สามารถตัดสินใจเลือกทางใดทางหนึ่งได้ Lovers มี S แปลว่ามีมากกว่า1ใช่ไหม นั่นแหละก็คือ3รัก3เศร้านะคะตัวคุณก็รู้สึกดีกับคนใหม่ที่เข้ามาแต่ก็รักคนที่อยู่ปัจจุบันเหมือนกันยังขอดูอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆยังไม่ขอตัดสินใจที่จะตัดคนใหม่ออก ร้ายจัง อ่ะคนรักของคุณรู้สึกยังไงกับคุณ Nine of Cups 3เหรียญ เขาเหมือนกับว่า รอคุณตรงนั้นเสมอเลยอะไม่ไปไหน เนี่ยเขาพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ให้คุณเบื่อเขาไม่ให้มีอะไรที่แบบว่า ผิดพลาดหรือว่า บกพร่องในหน้าที่การเป็นแฟนในความสัมพันธ์เลยอะเขาพยายามปรับตัวอยู่เสมอเสมอเลยเขาพยายามที่จะเป็นน้ำพยายามที่เป็นคนใจเย็นให้กับคุณนะคะ เป็นคนที่พยายามที่จะเข้าใจคุณน่ะ นี่ว่าคนคนนี้โอเคนะ โอเคมากเลยอะ ที่จะแบบว่าอยู่ด้วย เราจะมีความสุขแต่อย่างที่บอกว่าคนมันไม่พอมันก็คือไม่พอจริงๆอะ ซึ่งไม่ได้ด่าใครเป็นพิเศษนะไพ่ขึ้นอันไหนก็อันนั้นแหละนะคะแล้วก็ไพ่มันก็สามารถสลับกันได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ต่อไป บทสรุป บทสรุปนะคะ ของคนมีคู่ 6 ดาบ High Priestess ความลับ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะคะ รักสามเศร้ามันก็ยังคงเป็นรักสามเศร้ามีเราสามคนนะคะ ความสัมพันธ์ข้างหน้าก็ยังไม่เห็นว่าเป้าหมายข้างหน้ามันเป็นยังไงนะคะ ก็ยังพายเรือไปต่อไปเรื่อยๆ อะไรจะเกิดก็เกิดแล้วแต่นะคะ High Priestess คือความลับ ที่ปกปิดหรือคนที่ปกปิดอยู่ในความสัมพันธ์ ก็คือ คนที่สามนี่แหละ ไม่พูดเยอะ เซมซี คู่กัน แอบรัก มันไม่แอบแล้วอย่างเงี้ย มันไม่แอบละ ดีไม่พอ ตัวเขาอะรู้สึกว่าเหมือนเขาดีไม่พอสำหรับคุณ คือถ้าไพ่มันขึ้นแบบที่บอกนะ แต่ถ้าไพ่มันสลับก็คือคุณอาจจะรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอสำหรับเขา อะไรแบบเนี้ยนะคะ Heart to heart conversation express your love worth waiting for นะคะ คงต้องคุยกันอะ คุยกันด้วยความรู้สึก คุยกันด้วยความจริงใจ ของกันและกันจริงๆ เราอาจจะต้องมานั่งคุยกันระหว่างคุณกับคนรักของคุณนะคะ ถ้ารักใครก็ คือชัดเจนไปเลยว่ารักคนนั้น อาจจะต้องไปนั่งถามตัวเองแหละว่าจริงๆแล้วตัวเองรักใครกันแน่ รักคนไหน แยกให้ออกระหว่างความรักกับความหลงนะคะ Worth waiting for สิ่งอะไรบางอย่างที่คุณรออยู่นะคะ อาจจะเป็น ถ้าคุณทำดีในความสัมพันธ์ เป็นในลักษณะข้างล่าง ในแถบล่างแบบสลับนะ ก็มีเกณฑ์ที่จะไปได้เจอคนใหม่ที่ดีกว่านี้ แต่ถ้าหากว่าคุณนะคะ เป็นไพ่แบบที่ไม่ได้สลับ ก็อาจจะเป็นกรรมบางอย่างที่จะได้รับ จาก ความผิดดังกล่าวนะคะ มันถือว่าเป็นบาปนะ การที่เราคบ ซ้อนหลายคน หรือว่านอกใจ หรือว่าไปแย่งเป็นชู้ของใคร มันก็คือบาป นะคะ บาปไม่ต่างกันเลยกับคนที่ทำแท้งนะคะ ระดับความรุนแรงเท่าๆกันเนาะ โอเคค่ะ คนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน <coughs> 3 ดาบ อีกแล้ว The World 4 ดาบนะคะ คุณได้เจอกับคนใหม่แล้วแหละ เป็นชาวธาตุดินนะคะ แต่ว่ายังไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ทุกอย่างนิ่งมากนะคะ Ace of Wands นะ นิ่งมากๆ ไม่ค่อยมีอะไรที่แบบว่า ตื่นเต้นหรือว่า ไม่มีอะไรที่ ไม่ดีมากก็ไม่แย่มาก นิ่งๆ ธรรมดาธรรมดา ถ้าเต็ม10ก็คือเลข5นะคะ ที่มันเป็นเลข5เนี่ย เพราะว่า ระดับ5เนี่ย เพราะว่ามันมี3ดาบเข้ามาไง มันมองว่า มันมีในส่วนของตัวเลือก แต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้ว ก็ไม่มีตัวเลือกไหนหรือตัวคุณเองเนี่ย ยังไม่มีการ พัฒนาความสัมพันธ์ หรือเลื่อนขั้นหรืออะไรเลยนะคะ มันนิ่งมากนะ ทีนี้เรามาดูคนที่เด่นที่สุดนะคะ สถานการณ์เขาเป็นยังไง Knight of Swords Chariot สี่ไม้เท้า โอ้ย คนนี้ คนนี้ เขาดูเหมือนกับว่า จะมีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะคะ น่าจะมีแฟนอยู่แล้วแหละ เป็นตัวเป็นตน แล้วก็มาคุยกับคุณ มาคบกับคุณ มันก็เลยเป็นไพ่เดวิลตรงนี้ขึ้นมานะคะ เป็นรักสามเศร้าเด่นจังนะคะ แต่ถามว่าเขาแคร์คุณไหม เขาก็แคร์คุณ เขาก็อยากไปข้างหน้าแบบนี้ คือได้เท่าไหนเอาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มีความสุขไปเป็นวันๆ เขาไม่ได้มองว่าอนาคตจะต้องเป็นยังไงกับเราหรือกับใครเลยนะคะ ดูซิความรู้สึกเขา เขารักคุณไหม เขารู้สึกยังไงกับคุณบ้าง คุณจะได้รู้ว่าคุณควรจะอยู่หรือไป นะคะ The Sun Justice The Fool เขาโอ๊ย8ถ้วย เขาลันลาค่ะ เขายังไม่ได้จริงจังกับเรา เขามองว่าเราเป็นคนที่สนุกสนานสดใสร่าเริงก็จริง แบบว่า อยู่ด้วยแล้วก็แฮปปี้อ่ะ มันก็ไม่ทุกข์อ่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้วางแผนหรือไม่ได้มอง เกี่ยวกับความสัมพันธ์เอาไว้เลย แล้วมีเกณฑ์ที่เขาจะเดินจากไปด้วยซ้ำ เขาจะตัดสินใจเลือกคนของเขาอย่างที่ไพ่ขึ้นนะคะ ทีนี้ตัวคุณรู้สึกยังไงคะ ตัวคุณรู้สึกยังไงกับเขา Chariot อีกแล้วนะคะ 6ดาบ Knight of Wands คุณเองก็รู้สึกกับเขาแหละ แต่ว่า คุณเองก็เลือกเหมือนกัน ก็ไม่ได้แปลว่าตัวเขาจะเป็นฝ่ายเลือกฝ่ายเดียว ตัวคุณก็เป็นฝ่ายเลือกเหมือนกัน ก็คือต่างคนต่างมีตัวเลือกนั่นแหละนะ แต่ว่าถ้ามองถึงความทุกข์ที่จะเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้เจ็บหนักมากมายอะไร ไม่ถึงขั้นโคม่า อยู่ในจุดที่คุณ ยังประคองได้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรคุณไหม 9เหรียญ 9ดาบ Hierophant 1เหรียญ เขาก็ยังมีความรู้สึกดีๆให้คุณเสมอแหละ เป็นแบบเป็นห่วงเป็นใยหรืออะไรอยู่เสมอ ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องเครียด ไม่ต้องกังวล ไม่ต้อง คือถ้าคุณรู้สึกว่าอยู่ในความสัมพันธ์นี้แล้วคุณไม่แฮปปี้อ่ะ เขาก็โอเคนะ ถ้าคุณจะไป เขาไม่ได้จะรั้งอะไรเอาไว้นะคะ ถ้าอยู่คนเดียวแล้วมีความสุขอ่ะนะ แต่อยากจะบอกให้คุณรู้เสมอว่าเขายังเป็นห่วงแล้วก็หวังดีกับคุณเสมอนะคะ โอเค ต่อไปบทสรุป Ace of Wands Wheel of Fortune แต่จะมีคนเข้ามาอีกนะคะ Hermit แต่คุณจะปิดใจหรือเปล่านั้นนะ คุณจะได้มีเกณฑ์เลิกลาจากคนคนนี้ที่เขามีแฟนอยู่แล้ว หรือมีภรรยาอยู่แล้ว คุณจะเดินออกมาจากความสัมพันธ์ตรงนั้น แล้วก็เจอกับคนใหม่นะคะ ตัดสินใจไม่ได้ แต่มันจะมีอะไรบางอย่างเข้ามาทำให้คุณตัดสินใจได้เอง แค่เธอที่ต้องการนะ รักตัวเองค่ะ มันมืดหรือเปล่า Attraction คุณจะได้เจอกับคนที่มีแรงดึงดูดเหมือนกันและออกไปจากความสัมพันธ์จากคนที่ ไม่ค่อยมีแรงดึงดูด แล้วก็ไม่มีเคมี ที่มากพอ หมายความว่าความรักระหว่างคุณกับเขาอะมันไม่มากพอกับคนเนี้ย คนที่บอกว่าถ้าคุณจะไปก็ไปได้อะนะ มันไม่มาก คือความรู้สึกมันไม่มากพอที่จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันไปต่อได้ คุณจะได้เจอกับคนใหม่ที่เขาจะ engagement กับคุณนะที่เขาจะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณเป็นคนใหม่นะ จะได้เจอ โอเคค่ะ สำหรับธนูก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ